วัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันวันที่สิบเจ็ดจะพี่น้องมิถุนายนหกแปดเนาะจ้ะหลังจากบ่ได้ลงคลิปหลายมือเนาะ
แมน
แต่ว่ายายกวนกะมื้อก่อนก็ขึ้นมาอยู่มื้อวานก็ติดธุระจ้ะพี่น้องขึ้นมาบ้านเฮ็ดบ่มีจ้ะก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง จ้ะมื้อนี้ก็ หมดธุระเฮาเนาะเอาไปเฮ็ดธุระเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาหาเฮ็ดจ้ะพี่น้องสิโศกสิมันก็จะมาลุ้นน้ำกันจ้ะ
แมน
ป้าปาหน้าจุ้ยเนาะ
แมน
อำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลจ้า
ขึ้นวัดพระลานสูงนี่ละ
เอาดอกแรกแหกมัน แต่บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังสิออกแน่เนาะ
เห็น
เฮาบ่ได้มา งานนี่เมื่อก่อนก็
พอดีเลี้ยวเลี้ยวเห็น
อืมเป็นเฮ็ดกออ่าวจ้ะ
เห็ดก็อาบพี่น้อง
อุ้ย
นี่ละลักษณะ
ตันนี่แห้งแสบได้นี่พี่น้องแสบคือกันกับเฮ็ดอันนี้
แม่ คล้ายๆเห็ดกอธรรมดาแหละเนาะ
อืมแต่ เป็นของห้อยยองจ้ะ ดำจ้ะ มันปูจ้ะ เพิ่งน้ำอ้อยจ้ะ อุ้ยยังดอกยังนุ่มๆเลย ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ ผึ้งเลือดจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ ดอกอีกแล้วจ้ะ สามดอก เลือดจ้ะ ต้องดอกตัวนี้ เฮ็ดอีหยังนี่ อืม มันเฮ็ดผึ้งสม อีกแล้ว เตะจ้ะ เฮ็ดข้ออ่าวจ้ะ สองดอกจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะ สองดอก
อ๋อแปดเลยบาน
โอ้ยขา งามแฮะ เดี๋ยว ไม่ได้ตัดขาจ้ะ ดอกนี้งามๆเลยจ้ะ ยังเกิด สมุติมีเลยจ้ะพี่น้อง เกียงแสบเลยจ้ะ น้องหมองกำลังออก เพิ่งสมจ้ะ นวลจ้ะ เฮ็ดเพิ่งขมิ้นจ้ะ เฮ็ดหาแดงจ้ะ เพิ่งขาวจ้ะ
มหอด อมกอ ค่อยออกเห็ด ผึ่งขาวหรือว่าผึ่งไข่เนาะ
กำลังงงมาเบิ่งเนาะ
แม่น
มันได้มาโดนเหรอแถวนี้
เนี่ยที่ละพอดีเลย
เพิ่งไข่จ้ะเกียงเสียได้พี่น้องเพิ่งไข่ ไปใส่
ที่สถานที่
นี่คือตอนนี้
แต่ คือสิบ่ผิดหวังปานใดดอกเพิ่งไข่
ก็ได้เกียงอยู่ที่
แม่น บ่ได้มาหลายมื้อ
แต่ก่อนกับ
แต่
บ่สบายปานใดจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็พอมาได้อยู่นะ
อืมที่เราดอกน้อยก็มีเนาะ
อืม
พูด ขา
มันหันดอกน้อยให้หลายเนาะ
แม่น
เฮ็ดมันเริ่มห่างๆ
ประเภทเห็ดละโงกนี่ว่าแม่นเศร้าออกเลยพี่น้อง นอกจากสิออกรุ่นใหม่โอ้ยขาเนาะ
หลายมื้อแล้วเนาะเฮ็ดบ่ออกเนาะ
แม่น
ออกบ่หลายจ้ะ มันพอได้แกงมันใช้ดูหาก็ได้อยู่
แม่นบ่นี่
แม่น แม่นบ่งามซื่อๆ
ออกให้เงาบก
โว้ย
เปื่อย
โอ้ยตัวนี้ก็เปื่อย โหใหญ่จัง
โอ้เนาะ ต้นเครื่อง นี่ดอกนุ่มๆแนวนี้โอ้แกงเสีย เนาะ หาเบิ่ง ไปเรื่อยๆแต่ว่าเฮ็ดแนวอื่นบ่อยากออกเนาะ
แม่น
บ่ค่อยได้ได้บ่
โอ้ยเฒ่าบ่ได้ดอกพ่อใหญ่พ่อ
เอาแล้วบ่ได้ มันเป็นเชื้อต่อไป
ตัวนี้ไปแกงอะไรอยู่
ตัวตัวนี้พอแกงได้อยู่ หมดเนาะ อันนี้ ก็สิกินข้าวพอดีละบาดนี่ สองโมงกว่าแล้วเนาะยาย
โอ้ยมันที่สอง
เออ แม่นคือจังแม่นนี่
ดอกหน่อยมัน
เอาเลย
เอาเลย
มันได้ทั้งใจดิ
ใจ
นี่ เออ
แม่น
ตัวเจ้าถิ่นไปหาเนาะ
อืม อุ้ยทำไม
กินข้าวหวานพี่น้อง กินข้าวน้ำกันเด้อกินข้าวเช้า กินข้าวเช้าน้ำใหญ่ก่อน
มาพี่น้องมาพอหมูเฮ็ดอันนี้เนาะ
เห็ดมันปู
ให้มันปูบ่านี่ หมูนี่สิได้หลายจะได้หลายเติบได้พี่น้อง
พี่ เอาพี่ก็สิ ทั้งเงาใหม่ก็มี
อืม
ถือว่าหมานโศกหมานนี่นี่มาเห็ดมันปู
เสียบได้พี่น้อง
แบบหนึ่งแบบหนึ่งเหลืองมันสิหอมเนาะ อุ้ยแสบเลยพี่น้อง
ไปมุก ไปมุกก็เสียบ
หอมมกแล้วเดี๋ยวโอ้แกงก็หอม มกก็โอ้ย
พี่น้องว่าไปพัดไปละ
แม่นผัดก็แสบ คุณ
ไปทางนี้ก่อนเนาะ
อะไร
ไปทางไหนก่อน
นี่นี่นี่เอาอันนี้เดี๋ยว
ไปนี้ก่อนจ้ะได้
นี่นี่นี่ใกล้ๆกำลังออกตรงนี้ เปิดออกมั้งใหม่ๆ เออเนี่ยครับ นี่กำลัง งามๆนี่
อุ้ย
มันกรอบเนาะ
อืมกรอบ ถึงเลย
เดี๋ยวไปทางสีก็ใส่ ไม่จ่ายเขา
จะได้มันเฮ็ด ตัวนี้บด
บ่ได้ บ่ได้ก็บ่เอา มองนี่นี่ ออกดีเนาะ
ตัวนี้อุ้ย
พูด หาไปเรื่อยเห็นไปเรื่อย ดึงมั้ง ดึงบ่ได้ปาดเอาเลยพูด
อุ้ยขา ออกในหลุม อืม
มันฝรั่งนมนมจุ่มจุ่ม โอ้ย โอ้โอ้คุณต้น
เป็นเรื่องอยู่มันทองคำ
โอ้ยอย่ามองขามเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสนิทนี่ แซ่บคือกันเลยนี่ ที่แรก ได้ก่อนมันบ่เก็บเอาได้ที่แรกมันว่ามันสิบ่ มันสิบ่แซ่บ ก็ได้กินเบิ่งแล้วโอ้ยติดใจเลยบาดนี่ อืม กำลังนุ่มๆเลยตัวนี้ พี่เอาสักทีก่อนสิ
อุ้ยเหลืองงามเนาะ มันเป็นทองคำ
อืม เอาทั้งที่บาด โอ้ยให้นั่งมึงสักหน่อย โอ้ย
ลงกัดบ่ ตอนนี้ถ่ายเลย
โอ้ย โอ้ยเหลืองอ่อยหอยเลยบาด
นี่บางเถอะ
แน่นเปิดเบิ้ง
ดอกใหญ่เลย
นี่บ่เฒ่าได้หน่อย ไปไป
ต้องปลูก
โอ้
ต้องปลูกแบบนี้
มันออกในโฮมบากพี่น้องกัน ส่วนมากโฮมบากนี่
เป็นยังไงเป็นยังไง
นี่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 เอาเบิดเลย นี่ได้เอาบ่นี่
เออ
กำลังกินจูมจัง
ใส่ค้อนเด้
อืม อืมไม่ใส่ค้อน เออเปิด อืม นั่นนี่ดอกจุ่มบ่ในหลุม ฮะ
นี่ดิไม่ได้เบิ่งกันก็
นี่
อุ้ยไม่เต็ง
อุ้ยเนาะ
อืม
มันออกไต่ค้อน ค้อนใหม่ แบกค้อนขึ้นบ่ได้ที่นั่นพูด ดอกงามอยู่ นะ ตัวนั้นมันบ่ต้องเอา แม่นบ่นี่ให้บุ๋มเก็บบ่หันเก็บบ่เบิด
โอ้ยนะ
บ่แม่นบ่ เอาตัวที่ โอ้ พัดเบิ่งมาแล้ว พัดใส่หมูเป็นยังไง
โอ้ย
เนาะ
โอ้ยดอก
ที่แสบอยู่เลย
ก็จะเห็นดอกแบบนี้
นี่ล่ะ เห็นบ่ โอ้ยมันออก โอ้ย ออกคับแคบแห้ง อืมนั่นดิดอกหนึ่งอยู่ถึง
เออ มันเปื่อย
เปื่อยบ่เปื่อยบ่มีมันทั้งที่
ดูสิ
ที่ทั้งที่ก็มี
เอาดีกว่านี้สิขอ
เก็บเลย น่ะ
เอาก็ยังอันนี้ห้อยตัดเลย แม่งกัดมั้ง
แม่งกัด ที่ เอาได้บ่
เวทเบิ่งคนเดียว เออจะเอาอยู่เถิงก็จะหันอยู่
มองนี่เคยเก็บหลายเถื่อได้เนาะ
ไอ้นางมาเก็บหน่อย
เออ พี่กายก็ได้เก็บตัวละ
เก็บทุกปี ออกอยู่เลยเลย ออกเต้ละงูออก
ออกสุปีให้เก็บอยู่
ตอนนี้มันไดมันไดก็เถอะ
บ่ได้ก็บ่เอา
เปื่อย
ตัวนี้เป็นตะเปื่อยก็อย่าเอาเลือกเอาเลย อุ้ยบุงในตาเลย
นะเรื่องงามแฮะ
เป็นเรื่องเรื่องอยู่
อยู่ทั้งเถอะ
ไปไปเอาทั้งเทิงมันกวนไปเลย
ไปทางถูกไป
อืม
เอาหนีไปเลยเด้อ
เออเอามา โอ้ จะได้ไว้กล่องน้ำบ่ได้เก็บเอาโหลด นี่เด้อ
อันนี้ดอกน้อย
เอา เรื่อยๆเรื่อยๆ
แม่นบ่ทั้งคือ
แม่น เอาตัวนั้นก่อนบ่เอา เปิดออกเก็บเอาเลย อู้กำลังนุ่มๆตึงๆเลย พูด ดอกน้อยนอนเนาะ
อืม
ตัวท่านใหญ่ครับ นี่เอา เอาไปเลย
นี่น่ะแซ่บแน่
เฮ้ยหมานระบาด หลังจากบ่ได้มา บ่ได้ลงคลิปหลายมือเนาะยายเนาะ
แม่สองสามมื้อจ้ะพี่น้อง
สองสามมือ ใจก่อนกับบ่สำบายแน่นะ
โอ้ยบ่ได้ บ่ได้มันเปื่อยเฮาก็บ่เอา
นี่เลยนี่เลยไอ้บน ไอ้บ่ได้ไปทางพุ่น
ดู
เออ โอ้ยดอกนั้นคือคักแท้
แต่ยามได้เฮ็ดละโงกสิออกอีกเนาะ
แม่น ก็บ่โดนดอกเพราะว่า ฝนมันเศร้าล่ะ
มันห่าง
มันห่างบ่แม่นเศร้าหรอกมันห่างอุ้ยดอกในบาน คือคักแท้บานโบน
ที่ละแข็งดีเลยน่ะ
บนดอกน้อยมัน
เฮ็ดอยู่นี่มันสีเหลืองงามเนาะ
แม่น ไปไป
โอ้ยกำลังเดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อน ไป
นี่ละต้นโฮมมันออกพี่น้อง นี่ละกกบากมันจะเป็นเกล็ดใหญ่ๆสิละ ออกเห็ดดีดี เห็ดละโงกก็ออกคมนี่
ทายมึงสิล่ะทายพี่น้องมึง
นี่ นี่อายหมดเลย
ว่านี่ว่าเฮ็ดเฮ็ดว่า
พูด ต้นบากพี่น้อง นี่ละท่านใดโบเคยเก็บเห็ดโบหูว่าต้นบากมันเป็นแนวใดเป็นแนวนี้ละ ปันที่ท้ายพี่น้องมึงมัน เห็ดถูกเป็นเรื่องๆอยู่บานนี่ ขึ้นมาทั้งเทิงอีกจังหน่อย เอาเก็บแต่ผีไปผีก็ได้
ไปมาทางพี่น้อง
นี่ เออจังมาทั้งผี โอ้ย ขอออกในที่ดิน เออ พูด สุดยอดเลยบุญก็ได้
เดี๋ยวเด้อ อย่างกระตากันอันนี้ อยู่สั้นๆนะ
เหลืองว่าเป็นทองคำ <laughs> กินข้าวแล้วก็มันโดดเนาะ
อืม
โอ้ย มก
ไปทางไหนก่อน
พี่มาทั้งพี่
มาเห็ดมันปู
เอา ไปบ่อน ผมทั้งเทิงผมได้บอกเปิดเปิดเอาเบื้องหน้าแค่นั้นนั่นนี่เออนั่นมีเบิดตัวละ
ไป ไหนนะบอก เออ
อุ้ย นั่น นั่นดิแม่นเบิดตัวในขั้นสองแถวนี่
นี่บอก
เออ
เอออีหลีตัวนี้
นั่น พุ่น
คุณน่ะ
โอ้ โอ้ นั่นเด้ล่ะ ยังหันบ่ท่านเห็นเลยเนาะ
อืม
นี่เทิงๆมันดอกนึงเออ แถวนี้บ่มีบ่ใบตอง เบิดหมดทั้งเอามาทั้งพี่บาด โอ้สั่นเด้อบาด เอาหลับเต็มตาหลับ มองเดียวนี่
เดี๋ยวมันสั่นจ๋าเนี่ยเด้อพี่น้องมันสั่น ตัวนี้เด้อ
พูดออกเป็นสัตว์นี่วัน เป็นตับเป็นตับอยู่วัน
เป็นมกใส่ใบตองกับแสบเนาะ
แม่น
ตัวนี้มันเปื่อยเขาก็บ่เอา
นี่เอาออกเนี่ยใบตัวที่บดบัง
บ่
เออเออเออ
มาดูพี่น้อง นี่อันยาก
เอา เฮ้ย
ตัวนี้ใส่บ่
ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้บ่เอา
เป็นเปื่อยๆดิ
มาทั้งพี่ เก็บเอาเลย พี่ เบิ้งทั้งพี่เบิ้งบานพี่ ออกเป็นเงาคนนี่ ออกเป็นเงาเป็นกอครับ เออปาดเลย
อืม
โอ้ยบุญ
คุณน่ะ
<laughs> คักแห้งแท้
ตัวนี้ก็สิบ่ได้ดอกคือมันเปื่อยๆ
พุ่นไปทั้งพุ่นพี่น้อง
มันสั่นหูเด้อพี่น้อง
ไป
ปล่อยยางเอา
เก็บอันท้าย ช่วงเดียวเลย
ปล่อยยางแล้วมันสั่น
มันออกน้ำจ่ายเขาพุ่น มันปลาเป็นเรื่องเดียวเลย อืมอืมกล่องปิง เอา มันขึ้นขึ้นลงลง
โอ้ ดอกงามแฮง โอ้ดีดีเห็ดมันปูอยู่นี่ อยู่ที่ใจ ดอกงาม
เวลา เก็บไปเลย โอ้ยดอกมันงามเลย เอาสิ
นี่ที่ล่ะ
โอ้ดอกอุปุอยู่เนาะ
อืม
งามงามงาม เป็นเครื่องบานพี่น้อง
มันเพิ่งจะเป็นสันอยู่
พูดเป็นสั่นอยู่ พูดแล้วบ่เห็น เป็นเหลืองๆอยู่พี่น้องไป เก็บเอากันบาน ไม่ง่ายขึ้นมา พูด โอ้คนออกอย่างเก็บคักก็เลย
เฮ้ยคักเนาะ
คักคักเนี่ยว่า ถ้าที่มันก็บ่ยากเด้ กินข้าวแล้วย่าง เลาะเบิ่งเฮ็ดมันปูก็น่าวะ ออกอีหลี
เปื่อยๆก็บ่เอา
แล้วก็เริ่ม ปาดเลยไปยังไงเออ เออ
อืมมันดีอยู่
แต่ว่าเฮ็ดชนิดนี้กรอบเนาะ
อืม ทีเดียวก็เด้อพี่น้องนี่มันมันจะเปื่อยได้หมดนี่กับ มันนี่เปื่อย
เอาไว้เป็นเสื้อ
ยังอันเทื่อยังในหลุมนี่คือยังนี่
บ่มี
เด้
เอาได้บ่ได้ ออกในหูในหลุมเถอะ นี่
อุ้ย
ปุ่น
ได้อยู่บ่เอาบ่ได้
เอาได้ เอาทางพุ่นเอาทางไหนทางลุมๆนี่แหละ ได้บ่ มันเอาทั้งเครื่องบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตัวไหนก่อน
เอาตัวเครื่องตอนนี้สียากันยุงกัน คนยากันยุงกันพี่น้อง
เออ
ยุงมันหลายแห่ง
นี่เดี๋ยวน่าตีน
เอาอันนี้เป็นก้อนกันเลย
นี่เดี๋ยว เปิดดู
โอ้ยเนาะมันเปื่อยเนาะ
เปื่อยบ่เอาไปที่ บ่เอาเอา
อืม
แต่มันดีๆ เป็นเรื่องอยู่ ถ่ายแบบไม่ยาวเลยพี่น้อง มันก็ยังเปื่อย
อืมบ่ได้
เอาตัวมันเปื่อย ตัวนี้มันเปื่อย เขามีตัวเหลือกตัว
โอ้ยขี้ดิน ได้ ขี้ดินถือซื่อ อยู่ในขี้ดินก็มี
โอ้
ดอกใหญ่แฮะ
ไปทาง
โอ้ ได้บ่เนาะ เดี๋ยวดูดูเดี๋ยวตัวนี้บ่ได้เนาะ
อืมบ่ได้
ได้แต่ตัวนี้ อืมบ่ได้ตัดขาเนี่ย
ตัวนี้ได้บ่
บ่ได้ เดี๋ยวตัวเดียว
มาทางพี่ไป ทางเทิง
นี่ไง
โอ้ยคัก
ขุดยา นี่
เก็บเอา เบิ่งตัวนี้เบิ่ง
โอ้ยเสียดายเนาะมันอันนี้เนาะ เป็นเปื่อยๆเนาะ
เปื่อยครับบ่เอาบ่เอา
มันเปื่อยเบิด
ไปเบิ่งครับ
ลง นี่ตัวเดียว
นี่ตัวนี้บ่บ่ มันจะคานมันขามันหนุ่ม
ไป
นี่ละถือกล้องเออ โอ้บ่ได้บ่แม่น
คืออีหยัง
เอาเข้าคุณ โอ้หมู่เดียวได้พี่น้อง
เปลี่ยนเบิดละ
หมู่เดียว ออกหลายครับ
มันได้อยู่นี่เนาะ โอเคดีอยู่
ได้บ่
เดี๋ยวเด้อ ใหม่ๆก็อะไรเนี่ย อันนี้บ่ได้ดอก
ตัวนี้ดิ โอ้ย
ยิ่งไปยาก นี่บ่ได้
เอา เอา
นี่ก็บอกต้องบอก มืด
อืมมึงแน่นี่ หมดแล้วเอาตามมาเบิ่งเบิ่งบาน ช่วงผลงานมึงเกือบเต็มตาพี่น้องเอ้ยพุ่น หมู่เดียวเกือบเต็มตา
อันบ่เปื่อยก็เต็มเนาะ
แต่บนบ่เปื่อยก็เต็มตาพี่น้อง
เปื่อย
ถือว่าหมานหมานเฮ็ดมันปูนพี่น้องมัน
โอ้ย ดอกมันนี่นะตัวนี้ เรื่องเคยเห็นดอกนี่
เห็ดพึ่งตับเต่า สองดอกตัว
เออมันดอกบ่งามซื่อ
หายอีกเว้ย
ๆอุ้ยดอกยังแข็งอยู่ ดอกนี้บ่ได้เนาะเฒ่า
เท่า ดอกมันก็เท่าหมด
ได้ได้
ได้บ่
แกงได้อยู่ พี่ได้ดอกนึงใส่อยู่บ่
ได้บ่ โอ้เนาะ
อุ้ยดอกแข็งดีแห้ง อ่ะบ่งามซื่อ
พอได้เก็บอยู่ห่มนี่
ๆมันจะได้ก็ได้เก็บบ่
แม่น
อันบ่หลาย
หาแต่น้ำฝนไม่มีอีกบ่ ว่าได้แกงหลายเถียว
ดอกนึง
งามเนาะดอก
อืม แข็งอยู่
เบิ่งแหน่พี่น้อง
เฮ็ดอันนี้ออกจังว่ามันบอกเฮ็ดอันนี้แนวอื่นบ่ค่อยออกโอ้ย
พูน ใส่ได้บ่
อุ้ยได้เลยเนาะ
อ๋อ
อุ้ยหอม
เคาะหมดออกไง
เฮ็ดไข่ดงจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
ค่ะ อุ้ย
เฮ็ดแต่เด็ดนี่ปิ้งป่นเนาะ
แม่น นี่ได้ดอกหนึ่ง โอ้เต็มกระตาอยู่ก่อน
ดอกมันเต็มตาเลยไป เอ้ยพุ่น
เพียงปุ่นกระเสียเด้อพี่น้องนี่โอ้ยดอกหน่อยตัวนี้ กำลังออกตัวเฮ็ดอันนี้นี่ โอ้ย
โอ้ยปิ้งป่นนี่สุดยอดเลย เขาว่าเอาเอาไปตำ ปิ้งแล้วก็ตำใส่กระปุกไว้เขาว่า
บ่
ได้กินโดน มาพอดอกจูมแล้วไป
ดอกจูมนี่ ให้พึ่งไหวจ้ะ เอาพี่น้องย่างเบิดผู้ กำลังเห็นให้ละงงเนาะ
แม่นเบิ่งมันบานทิ้ง
กำลังมีเลยอันละงกสอง สองสามดอก
ไข่ก็มีบานนี่
ออกละโงกลง
ละก็ว่าละโงกลงเนาะ
นี่
<laughs> โอ้ย
น้องมาสรุปยอดเห็ดจ้า เต็มตายเนาะ
แม่น
เป็นเห็ดไข่ดงเนี่ยจ้ะ อันที่ที่หลักๆก็เป็นเห็ดมันปูนะจ้ะเห็ดผึ่งขาวเนาะ
แม่น
เห็ดกะเห็ดอันก็อ้าว เห็ดผึ่งอีตันจ้ะเห็ดละโงก
เฮ็ดไข่ดงนี่คนอิ่มหมดได้เนาะ
แม่นเห็ดละโงกกะสี่ห้าดอกเนาะ
แม่น
หมดผู้ เอาคลิปนี้ก็สิลาพี่ละน้องละจ้าเพราะว่าคนก็มาเริ่มมาเนาะพ่อใหญ่พ่อเนาะ
แม่นฝนมาแล้วบาน
เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพอกันใหม่จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไปบานกลับบาน ฝนมาฝนไล่แล้วบาน แต่บ่อันนี้ก็เปียกบ่ได้บานเนี่ย